โยสวัสดีครับผมอยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมอีกแล้วนะครับ ในเกม Survival On Raft Crafting in the Ocean นะครับในชื่อเต็มๆของเกมนี้เลยนะครับผมไปลุยกันเลยนะฮะเราอยู่ที่ อี พี ที่หกแล้วตอนนี้ผมก็ได้เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ มาดูความ กุ้งขวงอะ มาดูความกุ้งขวงของบ้านผมก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เก็บตุนเสบียงแล้วก็ทำชั้นสองชั้นสามเลยนะครับเนี่ย นี่ครับตรงนี้ไปปลูกผัก นี่ผมรอฝนตกอย่างเดียวนะครับผมจะไม่เอาน้ำมาลดนะครับเพราะว่าเรามีเสบียงเยอะพอสมควร อันนี้ชั้นลอยครับนี่ชั้นลอยที่แท้ทรูนะฮะ <laughs> นี่ชั้นลอยครับ ชั้นลอยโอ้โหดูฉลามไกลๆที่ตัวใหญ่มากเลยนะฮะ ตอนนี้อ้าวหิวน้ำเดี๋ยวลงไปกินน้ำก่อนนะครับ ขอใช้เสบียงอย่างฟุ่มเฟือยเลยนะครับเพราะว่า จากการที่เรา ใช้ปืน อ่าเวลาเรียกเรือมาช่วยนะครับเขาค่อนข้างส่งเสบียงมาให้เราเยอะพอสมควร ในความคิดผมนะเราแทบไม่ต้องทำ แทบไม่ต้องทำน้ำนะครับในช่วงแรกๆเล่นได้ชิวๆเลยนะครับครับเคลียร์กระเป๋าไปก่อน เออก็ ตอนนี้ก็เลเวลใกล้เลเวลสิบห้าแล้วนะฮะ กลายเป็นสิ่งที่ขาดคือสิ่งที่ขาดไม้นะครับได้ตัวนี้มา ใส่ฟืนแล้วก็วางปลาไว้ย่างได้พร้อมกันสองตัวนะครับน่าจะเป็นเช่นนั้นนะจากที่ผมทดสอบดู แล้วผมก็ยังหาวิธีการจัดการฉลามไม่ได้นะผมอยากผมอยากขย้ำฉลามมากเลยนะ หลังๆมาเริ่ม ตอดผมเนี่ยผมมีตั้งไกลนะผมโดนตอด เดี๋ยวขอเก็บเสบียงก่อนนะครับ นี่อยู่ที่ อี พี ที่หกแล้วนะครับ อี พี ที่หก สนุกนะครับเกมนี้สนุกในเกมเอาตัวรอดอีกเกมนึงที่ผมเล่นเพลินเลยนะนี่ดู พาดูบ้าน นี่ฮะเตียงนอนเรา เดี๋ยวมืดๆถ้ามันมืดแล้วเราก็เอาให้มันสว่าง นอนให้ตื่นหนึ่งตัวนี้เป็นโออ่าอควาเรียมเอาปลาใส่ได้ผมลองใส่ได้ใส่ได้ตัวเดียวนะ ไว้หม่ำยามฉุกเฉิน ก็ไม่มีอะไรได้เสาบ้านมานะครับการสร้างก็เดี๋ยวรอปลดล็อกสิบห้านี่เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าจะมีอะไรอะไรน่าสนใจให้เดี๋ยวเก็บของกัน เสบียงเราค่อนข้างฟูนะครับตอนนี้ วันก่อนเล่น วันก่อนผมแอบเล่นได้บั๊กด้วยนะครับ ฉลามติดฉลามติดหล่มแบบผมลงไปว่ายน้ำ ได้ยาวเลยนะฮะไม่ได้อัดไว้ แบบติดลมมากเลยลงไปว่ายน้ำว่ายไปถึงนู่นเลยนะฮะของเยอะเก็บ แต่มันก็ค่อนข้างช้าเนาะ โอเค โอเคนะ เดี๋ยวขอขอเก็บเสบียงนิดนึง เก็บเสบียงนิดนึงนะครับเฮ้ยไวจัง เดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วเลเวลสิบห้าแล้วเราจะมีอะไรเจ๋งๆเราจะได้อะไรมานะฮะ ก่อนเข้าไปดูของฝรั่งเขามาถึงรู้ว่าแท้งน้ำเก็บ เก็บได้นะฮะ ตกลงมันเหมือนเกมสร้างสร้างสร้างบ้านมากกว่า <laughs> เหมือนเกมสร้างบ้านมากกว่านะ โดนฝนก็ก็ปกติดีนะครับตอนแรกนึกว่าผมนึกว่าถ้าโดนฝนแล้วจะไม่สบายนี่มันเหมือนจริงมากเลยนะฮะ โอเคไปเดี๋ยว เรานอนกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราตื่นเช้ามาได้มองชัดๆหน่อย <laughs> โอเค เช้าแล้วครับได้สว่างสว่างนิดนึง มอง ขอเก็บหน่อยอันไหนอยู่ใกล้ๆผมขอปล่อยคว้าไว้ก่อนนะฮะ อ่ะเต็ม ขอ หม่ำปลาหน่อย double click ได้เลยโอ้ผม เสบียงเยอะมากเลยครับตอนนี้ อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอเก็บของนิดนึงนะ เสบียงเราเยอะจริงๆ โอเคนะครับก็นี่จะเป็นดินไว้ปลูกต้นไม้เนาะ นี่เป็นเม็ดเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์เราก็หย่อนนี้นี่ผมจะไม่ลดนะมันเสียเวลาเปลืองด้วย สร้างกันดีกว่านี่นี่เป็นเตานี่บันไดนะฮะนี่เป็นเสา แต่อันเนี้ยผม นะครับเดี๋ยวเราขึ้นชั้นขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสามกันดีกว่า ไป เอ้ย ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอเล่นกันนะ ไม่ได้มี โอเคปลดล็อกแล้วครับ เปิดดูเลยครับอันนี้เป็น กาวครับ กาวเดี๋ยวเราคราฟกาวมาอันแสดงว่าของใหม่ต้อง นี่คืออะไรไม่รู้นะ โอเคเป็นโต๊ะนั่งนะครับเดี๋ยวเราเอ้ย โอ้ โอเคเป็นไม้ตะปูกาวกาวสามใช้กาวสาม คราฟไปหมดเลยแล้วกันนะครับ ตะปู คราฟไปหมดเลยเออไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปเก็บไม้กับเรา หลังๆกลายเป็น ไม้ต้องใช้เยอะนะครับ เนี่ยครับเมื่อวานขึ้นอย่างนี้เลย เมื่อวานขึ้นอย่างนี้เลยนะครับโอ้ยแต่แต่ไม่ขึ้นสีแดง เมื่อวานมันบั๊กไม่ขึ้นสีแดงนะครับ โอ้โหพัง เฮ้ย บางทีมันก็เสียนะครับ เสียเสบียงโดยใช่เหตุ อีหลาม เมื่อไหร่จะค้าปืนได้วะเนี่ยอยากจะเล่นมันจริงๆเลย ดีนะครับเขาระบบเกมมันให้ทำให้ฉลามมันโจมตีเราไม่บ่อย มันเลยทำให้ไม่กดดันมากถ้าโจมตีบ่อยๆน่าจะ น่าจะไม่ค่อยสนุกเนาะบางที โอเค เนี่ย เราขอสร้างตรงนี้ไหม มันคืออะไรเนี่ย Dinner table โต๊ะกินข้าวเหรอ กินข้าวกินเดี๋ยวกินในร่มดีกว่า เราไม่ควรจะออกไปกินข้างนอกก็เดี๋ยวไม่สบาย ว้าว โอเคเดี๋ยวเราสร้างสร้างต่อ โอ้โหไม้หมดอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอเก็บไม้กันนะครับ ไม้หมดไม้หมด ดื่มน้ำหน่อย เนี่ยเยอะเสบียงเราเยอะนะครับ ไม่ต้อง แทบไม่ได้ตกปลาเลยนะครับ กินให้อิ่ม อืม แล้วก็ยังยืนกินอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า โอเค ไปเก็บเสบียงกันต่อครับเรา เดี๋ยวเล่นได้สักระยะหนึ่ง ผมอยากยิงฉลามจังเลย ลองใช้ธนูเน้นๆก็ยังไม่เข้าแล้วอันนี้ ก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ เพราะผมก็ มีแอบเล่นไปบ้างแต่ก็ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ว่าต้องทำยังไงบ้างนะ ว่าถึงจะฆ่าปลาฉลามได้ มันรู้นะฮะ มันรู้นะครับเนี่ย ฉลามมันรู้นะ เวลาเอา เวลาเอา เอ้ย ตกใจหมด เนี่ยก็โดนนะฮะ ผมมั่นใจเนี่ยโดนเนี่ย เดี๋ยวผมลองเลย ผมว่ามันไม่ตาย เมื่อวานนี้ก็ล่อเป้ามันอยู่นานเหมือนกันนะ แล้วมันยังไง มันหนีเหรอ มานี่ดิ ไปไหนแล้ว มันหนีเหรอครับ มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ มา มาดิ เอาให้มันตายได้ไหม มันหนีเหรอ โอ้โห ธนู ธนูก็หมดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไป ไม่ ยังเอา เอามันไม่ลงนะครับ ปลาฉลาม ได้ไม้มาสาม ได้ตะปูมาหนึ่ง เก็บไม้ครับ เดี๋ยวสร้างบ้านต่อ นี่ข้างหน้าผมไปตั้งไกลแล้วนะเนี่ย ผมโดนมันงับ งับ งับ จนย่นมาตั้งเยอะเนี่ย ระเบียงริมน้ำผมเนี่ย เสียดายมากเลย มาไม่ทันไง มันไกลเกินไป โอเค น่าจะได้ไม้มาสักหน่อยละ ไป ต่อ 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 ขึ้นชั้น ขึ้นชั้นสอง หมดอีกแล้วไม้ หมดอย่างรวดเร็ว ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ทิ้งไป โอ้ย ไม่เอา อันเนี้ย อันนี้เยอะมาก โอ้โห ไม่ถึง ไม้ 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 อ่ะ แต่เมื่อวานลงไป ลงไปว่ายโดยที่ฉลามมันติดบั๊กนี่สนุกมากเลยนะครับ แต่ แต่ก็นานอ่ะ <laughs> ผมกลัวเข้าแล้วออกมา ออกมาอัดแล้วมันจะหายไง ผมเลยไขว่คว้าโอกาสนั้นดีที่สุด โอกาสที่เกมมันบั๊กนะครับ ไขว่คว้าครับ เดี๋ยวเราไปสร้างของต่อ เป็นเกมสร้างบ้านในน้ำนะครับ เกมนี้ ที่ผมเจอเกม Survival อีกหลายเกมนะครับ เดี๋ยวผมเล่นเกมนี้ไปให้ถึงที่สุดกันนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเกมใหม่กัน ไงใครชอบฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมจะเล่นเกมแนวๆนี้ไปเรื่อยๆนะ เพลินๆนะฮะ อืม เรื่อยๆเพลินๆเลยนะครับ เกมแนวเอาชีวิตรอดมันมัน มันมีเสน่ห์นะเกมแนวนี้เนาะ เฮ้ย อะไรวะหลุดเหรอ มีเสน่ห์เหลือเกิน นี้ก็ เอ่อ เราจะมาสร้างชั้นบนกันนะฮะ เก็บเสบียงก่อน อยากเกี่ยวหัวฉลาม <laughs> เอาอีกแล้ว เออ เนี่ยเห็นอยู่มาดิ มา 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 มาดิ เฮ้ย ไม่ได้ แหมดีนะเมื่อกี้ธนูไม่หมด เดี๋ยวเรือมันจะมาตอนไหนบ้างไม่รู้นะฮะ เก็บของกันเก็บ เก็บ นั่นธนูติดปักปักหัวมาเลย เฮ้ย ไม่ตาย อ้าว กดธนูทุกดอกก็ยังไม่ตายนะฮะ เจ็บใจจริงๆเลยเมื่อกี้ แคปเบรก ไปครับเรา เดี๋ยวจะดื่มน้ำนิด เริ่มตกเย็นอีกแล้ว ตัวเกมก็ประมาณนี้นะทุกคนอ่าโอเคนะครับโอเค นี่เสาเสาอันนี้เสาผมก็ยังไม่รู้นะว่าทำสร้างไว้ทำอะไร <laughs> เพราะว่ามันไม่ต้องมีเสามันก็สร้างที่เดินได้มันไม่ถล่มนะฮะเนี่ย นะครับมันไม่ถล่ม เราก็เลยสร้างได้ไปต่อครับ ดีสร้างพื้นนี่ได้ประหยัดนะครับใช้แต่ไม้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราสร้างตัวนี้ปิดไปเลยแล้วกัน เฮ้ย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 
ด้านหลังผมมีชายหนุ่มสามท่านในขณะเดียวกันเรา ได้ที่ผมตอนนี้ครับ นำดอกไม้ช่อนี้ไปมอบให้กับชายหนุ่มที่คุณเลือกจะไปเริ่มต้นความรักกับเขา แต่สำคัญเหลือเกินนะครับที่เขาจะต้องเป็นคนโสดเพราะบางคนไม่โสดทุกอย่าง
อ้าวเมื่อกี้เห็นเห็นแผ่นเหล็ก
วันนี้เราทุกคนอวยพรขอให้คุณได้พบกับความรักที่แท้จริงซึ่งมีโอกาสสูงมากเลยเพราะว่าหนุ่มโสดที่จะทำกับคนตัดสินใจที่คุณความรักของคุณครับ พร้อมไหมครับ และในหนุ่มสามคนนี้
เดี๋ยวตั้งแต่ผม
คุณฟ้าใส
ยังไม่มีเรือมาเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับยิงขอความช่วยเหลือ เสาหน่อยไหม
มาดิ มาดิ
เนี่ยครับไม่รู้จะตั้งไว้ไหมตั้งไว้ก็เกะกะ อ่ะ ค้ำเหรอมันยังไงวะอ่ะตาตั้งไว้แล้ว อ่ะต่อเราอ๋อพังพัง ไม่มีปัญหา เดี๋ยวนี้เป็นห้องทึบทึบไปเลยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวข้างบนสูงสุดเป็นระเบียง ทำเป็นระเบียง มันไม่มีหน้าต่างนะผมอยากได้หน้าต่าง หมด ไม้หมด
รู้สึกไงบ้างครับเลือกแล้ว ก็ขอให้เสร็จแล้วนะฮะเอาในเมื่อตัดสินใจเลือกแล้วนะครับประจำที่เลยครับเชิญครับ เอาละครับ สามท่านครับเตรียมตัวเปิดเผยท่าแท้ครับเชิญครับ ตัดสินใจเลือกคนนี้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องเดินไปเดินมานั่งตรงเก้าอี้ก็พอ
แอร์มันเลือกคนมีเจ้าของแอร์
ไม่มีคุณแต่เชียร์เขาเลยทั้งทั้งที่คะแนนเสียงในโพโลเขา
โอเคนะครับนี้ก็ ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะฮะเดี๋ยว มันจะนานเกินไป
ก็เลยไม่เลือกเขาไม่ไม่ชอบคุณแล้วคุณคิดว่าเขาสถานะไหนฮะ
ก็สำหรับ โคมไฟคบเพลิงอันนี้นะครับใช้ ถังน้ำ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ
ไม่มองหญิงนะ
แล้วก็ตัก เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ครับ ใช้แก้ว ใช้แก้ว ขออภัยครับ ใช้แก้ว
ตอนนี้นะ
ใช้นี้
คนส่วนใหญ่ในสตูดิโอนี้ค่อนข้างจะคิดว่าเขาโสดแต่เขากลับเป็นหนุ่มที่ไม่
นะครับ ใช้แก้ว
ซึ่งเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะสบายใจไปหน่อยนะผมว่า ถ้าจะให้ดีแล้วอย่าออกมาโสดนะฮะเพราะถ้าออกมาโสดก็ เราไม่รู้สิว่าวันนี้เรามีหนุ่มโสดกี่คนนะฮะ
ตัก
มาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ
แล้วมันจะเป็นน้ำอย่างเงี้ยครับ มัน มันเป็นเชื้อเพลิงหรือไงผมก็ไม่แน่ใจนะ ไฟก็จะติดนี่นะครับ อันนี้เป็นการใช้คบเพลิง เดี๋ยวทวนกันอีกทีนะครับ ส่วนนี้ก็แท้ง เอาน้ำกินมาใส่ได้ ไว้กินยามฉุกเฉินนะฮะ เก็บน้ำนี้มาใส่ แล้วก็กดที่แท้ง อันนี้ก็เติมน้ำ เอาถังเติมน้ำนะครับ ใช้ถังเติมสามอันปล่อยปลาได้นะครับ
ไปล้าง
อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ใส่ไม้แล้วเอาปลามาวางเลย นี่ปลูกใส่ดินนะครับ ใส่ดิน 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 แล้วก็ใส่พืชได้เลย ที่มันเขียนว่าซีดด้านหลัง โต๊ะกินข้าว
ไม่ต้อง เดี๋ยวทำให้
กินข้าว กินข้าว
มาห้องน้ำ
เดี๋ยวเรามานั่งกินกัน
คนนี้สเปคเรา
หลายรอบนะ อันนี้สองรอบนะ
เหนื่อยเขาเหมือนไม่มีอารมณ์ร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ไม่เอาออกไปนะ
อาจจะไปนั่งทานข้าวกันก่อนครับ แล้วก็มานอนเดี๋ยวคืนนี้พอแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวขอนั่งกินข้าวบนโต๊ะหน่อย
ไม่พอใจสีหน้าอยู่ดีๆสีหน้าเปลี่ยนเพราะเขามีความอยากได้แต่เขาพูดคำนี้ออกมาไม่ได้เขาเลยพยายามทำไงดีทำไงดีหันไปเกิดอะไรขึ้นครับทำไมคุณต้องชักสีหน้าเขาพวกเราหาว่าคุณเป็นเกย์คือจริงๆเราก็มีคนมองว่าผมเป็นนะครับผมไม่คนที่เราก็ก็คงโดนมองว่าเป็นเหมือนกันยืนยันว่าอาร์ตไม่มองหญิงแน่นอนครับ
โอเคครับ แล้วยังไงครับ คือดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมา <laughs> ใช่ไหม อืม โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ อี พี ที่หก เดี๋ยวผมขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ ผมจะเล่นให้ได้นานที่สุดจะได้อะไรเจ๋งๆเยอะที่สุดจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดู และก็จะมาสรุปใน อี พี หลังๆนะครับ ว่ามันมีอะไรใช้ทำไงได้บ้างนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ